ผมเห็นนักฟุตบอลของทีมแมนเชสเตอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้
ค่ะ ค่ะ
ทีมงานเอาขึ้นมาดูได้ไหมนะครับเขาโพสต์เฟซบุ๊กเลยนะ
โพสต์ว่าอะไรคะ
เอ อเป็นทีมนำของพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับของอังกฤษนี้เนี่ยเนี่ยคุณดูไหมเนี่
อืม
ย
Happy Loy Krathong Day.
นะครับเนี่ย
อ๋อ
อ่านี่ก็พูดถึงลอย
Happy Loy Krathong Day.
กระทงเราเลย Happy ลอยกระทง
Happy Loy Krathong Day.
Stay safe,
อืม
Happy ลอยกระทง Day นะ
Thailand. We wish you all the best. Take care. Happy Loy Krathong Day.
อ่า Happy ลอยกระทง Day อื
Stay safe, Thailand.
ม
อีกอีกนิดนึงอีกนิดนึงใกล้แล้วใกล้เหมือน
Stay safe, Thailand.
แล้ว
Stay safe, Thailand. Take care, everyone. We wish you all the best, Thai
อื ม
อ่านี่เดอะบรอ
citizens.
ย
Thank you for your support. I hope you have a great day.
ค่ะ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย mancheter city นี่ได้ใจคนไทยไปเต็มๆเลยใครที่เป็นแฟนผีแฟนหงส์เนี่ยมาเป็นแฟนของแมนซีบ้างแล้วกันนะ
ก็อวยพร อ๋อ รู้เลยนะพี่ถนอมแฟนใคร แฟนซิใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ผมเชียร์ทีมรองทุกทีม
อ๋อ
ใครใครเป็นตัวเต็งเนี่ยไม่เชียร์จะเชียร์ทีมรองทุกทีมเออจะเป็นนิสัยเป็นคนแบบนี้ไม่ไม่ไม่เจาะจงทีมใดทีมหนึ่งนะแต่ถ้าบอกว่าทีมไหนเป็นพิเศษก็จะทีมเชียร์ทีมเชลซี
อ๋อเหรอคะ อ๋อ อืม อ๋อ
อ่าแต่ก็ไม่ได้ถือเป็นมั่นเหมาะเหมือนแฟนผีแฟนหงส์นะแต่ว่าจะเชียร์ทีมที่เป็นรองก็จะจะได้เชียร์สนุกไง
ค่ะ อ่า ให้โอกาสทุกทีม
อืมให้โอกาสทุกทีมใช่
นะคะอ๋อ
แล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็นทีมของ ของลิเวอร์พูลนะที่ก็พูดถึงลอยกระทงบ้านเราอะนะครับไม่ใช่ปีที่แล้วสิปีหนึ่งเก้า
ค่ะ ค่ะ อืม
เออมาปีนี้เนี่ยแมนซีเขาก็ชิงกันนำซะก่อนนะครับก็ได้ใจแฟนชาวไทยไปโขเลยทีเดียว
ผ่านไปสองปีที่ผ่านมา ค่ะ
อืม